ตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่าคุณกติกรับสารภาพรับสารภาพรับสารภาพคือรับสารภาพเรื่องนี้
เรื่องนี้อืม
เรื่องของการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยซ่อนเร้นอะไรเนี่ย
ครับ
ส่วนศาลจะตัดสินลงโทษยังไงอะไรยังไงอันนี้เป็นดุลพินิจของศาล
ครับ
อีกข้อหนึ่งก็คือทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำอันนี้เขาก็ยอมรับ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นสองข้อหานี้กติก อยู่ที่ศาลจะตัดสินว่ายังไง
ครับ
แต่ข้อหารู้สึกว่าสิ่งทิ้งสิ่งปฏิกูลอ่ะ มันเป็นข้อหาจิ๊บจิ๊บอ่ะ
หลานชายเล็กน้อยมาก
นึกออกป่ะ ทีนี้จ๊อบ
ครับ
จ๊อบก็โดนข้อหาเดียวกับกติกเลย
สามอันเลยเหรอ
3 อันเหมือนกัน
เหมือนกันอืม
ใช่3 อันเหมือนกันก็หลักการเดียวกัน
ครับเหมือนกันหมด
ข้อหาประมาทยกฟ้อง
ครับ
แต่อีก2ข้อหาเนี่ยส่วนข้อหาซ่อนเร้นพยานทำลายพยานหลักฐานเนี่ยก็ต้องรอดูสืบข้อเท็จจริงแต่คิดว่าน่าจะเพราะว่าอะไรครับเพราะการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ
ครับ ครับ
การเอาแก้วเอาอะไรลงแม่ทิ้งลงแม่น้ำมันก็คือการทำลายหลักฐานเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่
ถูกต้องไหมแต่ศาลจะลงโทษยังไงอะไรยังไงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ครับ
ส่วนคุณพรีม
คุณ ครับ
คนนี้ก็คือให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ารอด
เท่ากับทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ท่านเนี่ย รอดหมด เท่าที่เราคิดเท่าที่เราคำนวณเฉยๆนะครับ รอด คราวนี้เนี่ย ถ้าโดยทั่วไปประชาชนพอได้ยินอะไรแบบนี้มาได้ยินคำตอบแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับกับคำตอบ กับสิ่งที่เป็นแบบนี้ พี่คิดว่ามันจะมีผลบวกอะไรกับคดีของแตงโมอีกบ้าง
ต้องถามว่าคดีไหน
ส่งผลอะไรกับคดีของโมบ้างส่งผลบวกบ้างไหมหรือว่า
คือถามว่าส่งผลบวกมากไหมคือเราต้องแยก
บวกหมายถึงว่าบวกของผมหมายถึงในแง่ดีที่จะส่งเสริมให้คดีของโมได้คืบหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่บวกแบบ
อันเนี้ยถามว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่
ครับ
ผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ในคดีหลักเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับคดีที่ DSI ทำ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลยแยกก่อนนะ
ครับ เข้าใจ
ไม่ส่งผลอะไรเลยไม่ว่าจะออกมาเป็นลบเป็นบวกเป็นอะไรก็ไม่ส่งผลกับที่ DSI ทำเพราะเราต้องเข้าใจว่า DSI ทำเนี่ยคือการสืบสวนว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือไม่
เป็นการเจาะจงถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
ถูกต้องและมีใครร่วมสนับสนุนหรือไม่มีใครร่วมกระทำความผิดหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้สมมุตินะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ตกเรือไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงแต่ตำรวจเป็นบิดเบือนแล้วใครล่ะที่ช่วยตำรวจบิดเบือนในเรื่องนี้
ก็จะต่ออ๋อ
ทั้งหมดก็โดน
อ๋ออ๋อ
ถามว่าตำรวจจะบิดเบือนเองได้ไหม
ไม่ได้ถ้าไม่มีใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อใคร
มันก็ต้องมีการร่วมกันทั้งหมด
ใช่
หรือคนที่สนับสนุนทั้งหมด
ครับ
ถูกต้องไหม
เออ
อันนี้ก่อน เพราะฉะนั้นวันที่23ไม่มีผลกับทางคดีแต่วันที่23เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่า หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดไปว่าผู้พิพากษาถ้าผลออกมาอย่างที่ผมบอกนะ
ครับครับถ้าจะ
เฮ้ย ถ้าจะเป็นแบบนั้นนะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นป่ะผู้พิพากษาซื้อได้ผู้พิพากษาบุญเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวนะครับอย่าไปนี่ผู้พิพากษาแต่ให้ดูสำนวนว่าผู้พิพากษาท่านวินิจฉัย
อืม
อย่างไง และสรุปคืออะไรเพราะอะไรครับเพราะผู้พิพากษาวินิจฉัยตามหลักฐานที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ อ่า
และอัยการส่งไปให้
อ่า อ่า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 
เขาวินิจฉัยตามนั้นเขาจะวินิจฉัยนอกเหนือจากนั้นไม่ได้
ครับ
สมมุตินะครับ หลักฐานทั้งหมดสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างเช่นหลักฐานทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไปอัยการทำไปเนี่ยศาลเห็นแล้ว เฮ้ยมีการฆาตกรรม สมมุตินะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยศาลเห็นแล้วดูตามหลักฐานทั้งหมดมีการฆาตกรรม แต่ถามว่าศาลตัดสินเรื่องฆาตกรรมได้ไหม
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะอะไรครับ เพราะเขาฟ้องว่าประมาทหรือไม่ประมาท
เป็นอุบัติเหตุ
ถูกต้องครับเขาฟ้องว่าประมาทหรือไม่ประมาทแต่ถ้าหลักฐานทั้งหมดมันเป็นหลักฐานว่ามีการฆาตกรรม
อืม
เขาก็ยกฟ้องเพราะมันไม่เกิดอุบัติเหตุแต่เขาจะไปวินิจฉัยหรือตัดสินว่า เป็นฆาตกรรมไม่ได้
อ๋อ
นึกออกป่ะ
ครับ
เพราะยังไงก็แล้วแต่วันที่23ที่ออกมามันไม่ใช่คดีฆาตกรรม มันคือคดีอุบัติเหตุเขาฟ้องข้อหาอุบัติเหตุ แต่ศาลเห็นหลักฐานทั้งหมดดูหลักฐานทั้งหมดแล้วว่ามันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นศาลก็ไม่สามารถ พิพากษาว่าเป็นฆาตกรรมได้ เพราะศาลต้องพิพากษาใน คำฟ้องก็คือฟ้องว่าประมาท
ประมาทอันนั้น แล้วจะแล้วถ้าเอาแล้วสมมติถ้าเกิดมันมีหลักฐานใหม่เข้ามาสมมตินะฮะมีหลักฐานใหม่เข้ามายื่นโอเคไอ้เรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องความประมาทอะไรพวกเนี้ยโอเคมันโอเคอาจจะยกฟ้องไปแต่ถ้าเกิดมันมีหลักฐานใหม่อะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีข้อมูลอะไรเข้ามาใหม่เนี่ยทางศาลท่านเนี่ยจะสามารถตัดสินได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นฆาตกรรมหรือเป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้อง ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะคดีนี้ฟ้องประมาทไงย้ำคดีนี้ฟ้องประมาท
ฟ้องใหม่ได้ไหม
ฟ้องใหม่ได้ไหม ฟ้องใหม่เนี่ยถามว่าฟ้องใหม่ได้ไหมในข้อหาไหน ฟ้องใหม่ในข้อหาไหน ก็เอา
ในเมื่อเรามีข้อมูลใหม่หลักฐานใหม่อะไรใหม่ก็ยื่นฟ้องใหม่ในเรื่องของ เหตุที่อาจจะเป็นเรื่องแตงโมไม่ได้ตกน้ำเรื่องบาดแผลเรื่องอะไรแบบนี้ของโมอะไรแบบนี้ครับ โดยใช้
ก็ที่ DSI ทำอยู่นี่ไง
ก็ยื่นใหม่ได้ไหมก็เป็นคดีพิเศษ
ก็เป็นคดีใหม่ไงครับ
อ๋อโอเค
ที่ DSI ทำนี่คือคดีใหม่
ครับเข้าใจใช่
ถูกต้องไหม
ครับ
อาจจะมีคดีฆาตกรรมอำพราง
ซ่อนเร้น
นึกออกป่ะ
ครับเข้าใจครับ
ศาลมีสิทธิ์ชี้ว่ามีพิรุธในคดีหลักแล้วสั่งเลื่อนเพื่อหาหลักฐานใหม่ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะเขาฟ้องประมาทครับ เขาฟ้องประมาทเพราะอย่างนั้นศาลตัดสินได้แค่ประมาทหรือไม่ประมาทครับตัด
อันนี้เฉพาะในวันที่23นะครับทุกคน
เฉพาะวันที่23ครับ
ครับผมอันนี้เฉพาะอันนี้เราคุยแค่เฉพาะ
ผมถึงได้บอกว่าวันที่ 23ไม่ต้องสนใจเพราะมันเป็นคดีประมาทหรือไม่ประมาท
เพราะบางคนประชาชนอ่ะฟังมันอาจจะยังไม่เข้าใจนะตรงนี้ก็เลยออกมาชี้แจงผมทราบอยู่แล้วแหละว่าคำตอบอาจจะเป็นประมาณแบบนี้แบบนี้ทุกคนก็อาจจะแบบตบหน้าขาฉาดเลยว่าโอ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้รู้สึก
ไม่ต้อง
ขัดใจตรงที่ศาลท่านอาจจะตัดสินอะไรแบบนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของคำตอบว่าอ้าว สุดท้ายก็ทำอะไรคนพวกนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถามว่าวันนี้ ถ้าเกิดว่าสมมตินะครับคดีออกมาเป็นแบบนั้น
ครับ
ตามที่จริงๆตามนั้นจริงๆ
ครับ
แล้วสมมุตินะครับศาลมีเห็นและก็มีการดูข้อมูลหลักฐานแล้วว่าสงสัยว่าอาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้ประมาทถูกว่ามีการฆาตกรรมเกิดอันนั้นแหละเป็นผลดีกับ DSI ที่ DSI เอาตรงเนี้ยไปทำต่อเฮ้ย หนึ่งเจ้าหน้าที่ทำไมฟ้องประมาท
ครับ
บิดเบือนไหม
บิดเบือน
ทั้งที่ว่าหลักฐานทั้งหมดมันสามารถฟ้องเป็นฆาตกรรมได้ทำไมคุณฟ้องประมาทสมมตินะครับอันนี้ยกตัวอย่าง
สมมติเราพูดแค่เราแค่พูดสมมติกันเฉยๆครับ
สมมติว่าศาลเห็นว่ามีการมีหลักฐานในการฆาตกรรมแต่
ครับ
ทำไมเจ้าหน้าที่ฟ้องประมาท นึกออกป่ะ
เข้าใจนึกออกพี่
เพราะฉะนั้นก็คือผมถึงได้บอกว่าวันนี้มันมีความพยายามของทนายบางคน พยายามเชื่อมโยงสิ่งที่ DSI ทำกับสิ่งนี้เนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันและมันก็พยายามโยงว่า DSI กำลังทำคดีเกี่ยวกับฆาตกรรมมันก็ถามว่าตรงไหนฆาตกรรม ผมก็ต้องบอกว่า DSI เขาไม่ได้ทำคดีฆาตกรรม
ไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมแต่ทำเก
ไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมเลี่ย
ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
ถูกต้องและมีใครร่วมขบวนการบ้าง
ครับ ก็หรือย้อนหลังกลับไปอีก
มีใครสนับสนุนบ้าง
ย้อนหลังกลับไปอีก
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมครับไม่เกี่ยวกับคดีวันที่23จะผลจะออกมาเป็นไงไม่เกี่ยวกันเลย อย่าลืมนะวันที่23
ครับ
จบนะ
ครับ
ศาลจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่
ครับ
สมมติศาลตัดสินยกฟ้อง
ครับ
ก็คุณแม่ จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ก็เป็นเรื่องของคุณแม่
อืม
เป็นเรื่องของคุณแม่ ถูกต้องไหมเมื่อศาลตัดสินสมมตินะศาลตัดสินยกฟ้องคุณแม่จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ ก็อยู่ที่คุณแม่
อืม
จำได้ไหมที่ป ศาลเนี่ยตัดสินลงโทษไปแล้ว
ครับ
วันสุดท้ายคุณแม่ไม่อุทธรณ์แล้วมีเงิน400,000เข้ามาเกี่ยวข้องจำได้ไหม
อ่าจำได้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 
อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าศาลสมมติยกฟ้องไปทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมี400,000เข้ามาเพื่อไม่ให้คุณแม่อุทธรณ์หรือเปล่าจะได้คดีจะจบไป
เหมือนปิดปากไปเลยคุณแม่ไม่ต้องอุทธรณ์หรอกเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้ดีกว่าคุณแม่เนาะเออ
ทุกอย่างจบไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะเพราะว่ามีเหตุการณ์
เออ เราคาดเดาเอาเฉยๆ
เดาเอาเฉยๆนะครับเพราะว่าอุทธรณ์เนี่ยอยู่ที่คุณแม่หรืออีกคนหนึ่งก็คืออัยการ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณแม่ไม่อุทธรณ์แล้วทำหนังสือเหมือนเดิมทำหนังสือเมื่อ3 ปีที่แล้วที่คุณแม่นะครับยืนยันว่ามีการอุทธรณ์ไม่มีการติดใจเอาความอันเนี้ยก็ไปยื่นให้อัยการว่าคุณแม่ไม่ได้ติดใจเอาความเพื่อให้อัยการไม่อุทธรณ์ก็คือคดีนี้ก็จะจบ
ครับ เข้าใจทุกอย่างก็จะจบแบบ อันนี้เลย
จบแต่ คดีที่ดีไอไม่จบ
ไม่จบเข้าใจครับ
ต่อ
อ่า
คดีที่คุณอัจฉริยะ ไปฟ้องคุณกติกคุณแซนที่สน.นนทบุรีสภ.นนท
เรื่องรูปภาพ
ไม่จบไปต่อ
ต่อ
เพราะมันคนละคดีกัน
เพราะอุบัติเหตุจบไปแล้วประมาทจบไปแล้ว
ถูกต้องครับ
และถ้าเกิดคุณแม่ยื่นอุทธรณ์เนี่ยคุณแม่ก็จะยื่นอุทธรณ์ในเรื่องเดิมเหรอก็คือเรื่องประมาทนี่เหรอที่
ถูกต้องครับก็ต้องยื่นเรื่องเดิมครับไปยื่นอย่างอื่นไม่ได้ครับ
ต้องอ๋อก็เชเข้าใจก็คุณแม่ก็ไม่ต้องยื่นหรอกก็จบ
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่คุณชัยวัฒน์ฟ้องคุณแซน ก็ 27 พฤษภานี้
อ่ะจำได้ ครับ
อันนี้ก็เดินต่อไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันแยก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 หมดเลย
คุณหมอคนสวยฟ้องคุณอัจฉริยะก็เดินต่อไม่เกี่ยวกัน
อ่ะครับ
คุณอัจฉริยะฟ้องคุณแซนในข้อหาประมาทที่ศาลพระประแดงก็เดินต่อไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันแยกหมดเลย
ใช่คุณมนตรีฟ้องคุณหมอคนสวยก็เดินหน้าต่อ
ครับ
คุณเอกบ้านสร้างฟ้องคุณหมอคนสวยก็เดินหน้าต่อ
อ่า
ไม่เกี่ยวกันกับคดีวันที่23ไม่ใช่ว่าวันที่23พิพากษามาแล้วจบทุกอย่างไม่ใช่ครับคนละอย่างกันเลยครับ
เออ เรื่องรูปภาพอีกเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับผมยังไม่จบแค่นั้นอืม
แล้วผมก็ต้องบอกว่าที่บอกว่าหลังวันที่23เนี่ยเดี๋ยวมีการฟ้องกันฉ่ำอันนี้ผมยอมรับ
ยังไงครับพี่เอก
ว่ามีการฟ้องกันฉ่ำหนึ่ง คนบนเรืออาจจะฟ้องกับทีมค้นหาความจริงในข้อหาประมาท
ครับ
ก็ต้องไปดูว่าเขาประมาทตรงไหนไอ้หมิ่นประมาทตรงไหนในข้อหาหมิ่นประมาท
ไม่อ๋อ อ๋อเขาหาหมิ่นประมาทอืม
คนบนเรือหรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องฟ้องกับทีมค้นหาความจริงหมิ่นประมาท
ครับ
เขาก็ต้องไปหาช่องทางว่าหมิ่นประมาทยังไงหมิ่นประมาทยังไง
ในเมื่อเขาจบคดีตรงนี้ละ ในเมื่อเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ประมาทแล้วนะเขาไม่ได้ประมาททุกอย่างศาลตัดสินมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็เอากลับเลยดีกว่าเขา
อ่า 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 อ่า
ตีกลับไปเพราะฉะนั้นหมิ่นประมาทในเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยนะ
อ่า
มากล่าวหาฉันว่าฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้โอเคหนูเข้าใจแล้วอ๋อ
แต่คำถามคือมีใครไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาประมาทซะหน่อย
ยังไม่ได้บอกว่าเขาฆาตกรรมหรืออะไรเลยถูกต้องไหมเราไม่กล่าวหาเราไม่ได้บอกว่าเขาฆาตกรรมหรืออะไรเลย
ไม่ เราแค่บอกว่าเราไม่เชื่อเฉยๆว่าแตงโมไม่ได้เป็นอุบัติเหตุเราไม่เชื่อแค่
ก็ถูกต้องไง
ก็หนูก็แค่พูดแล้วก็เราแค่มีทฤษฎีความน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามมาทีหลังก็ที่ไปตามสิ่งที่เราคิดว่าไอ้โมไม่น่าจะไปฉี่ท้ายเรือโมไม่น่าจะตกเรือแบบนั้น
อ่า อ่า อ่า
อะไรแบบนั้นนึกประมาณนี้เราแค่พูดประมาณนี้
อันนี้มันเขาเรียกเป็นการวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้น
วิเคราะห์ความน่าจะเป็นใช่ใช่ใช่
ที่เกิดขึ้นความน่าจะเป็นสิทธิของเราที่เราสามารถทำได้แต่เราไม่ได้ประมาทกับเราไม่ได้ไปไอ้นี่ว่าเขาเนี่ยถูกต้องไหมอันนี้ก็ว่ากันไปแต่เขาก็มี
แล้วถ้าเกิดเราให้เขาฟ้องแล้วให้เข้าไปอยู่ในสำนวนของพวกนี้เข้าไปในสำนวนได้ไหมพี่หรือว่าไม่เกี่ยวกัน
อะไรนะ
มีคนบอกว่าให้เขาฟ้องไปในเรื่องของหมิ่นประมาทจะได้เข้าไปอยู่ในสำนวน
อย่าเอ็ดดิอย่าเอ็ดไปดิ
อ๋อโอเครู้เรื่อง โอเค อ่ะเข้าใจละเข้าใจครับก็ปล่อยเขาฟ้องไป
อ่า นะครับ อันที่สองก็คือหลังจากที่อย่าลืมนะครับว่า DSI ทำคดีอะไร
ครับ
ทำคดีอะไร ทำคดีว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่
ถูกต้องไหม หลังจากวันที่23แล้ว
ใช่ครับ ครับ
DSI สามารถขอสำนวน
อืม
ขอคัดสำเนาของสำนวนทั้งหมดมาดูได้
ครับ
มันก็จะเห็นว่าข้างในนั้นมีความผิดปกติอะไรบ้าง
มีช่องโหว่อะไรอยู่
ห
แล้วเจ้าหน้าที่รัฐให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างเออ
นึ่งก็คือว่า ต้องใช้หน่วยงานของรัฐในการฟ้องสอง
อ่าอ่า
คุณอัจฉริยะจะใช้ฟ้องทีมงานค้นหาความจริงฟ้องเองในภาคประชาชน
เออครับ
นึกออกป่ะ มันจะมีบางอย่าง บางเหตุการณ์ต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนฟ้อง
อ่า
แต่บางอย่างเนี่ยภาคประชาชนฟ้องเองได้
ได้อ๋อ
อันนี้ฉ่ำฝ่าป่ะ
อืม เด็ดกว่าเด็ดกว่า
ถูกป่ะ
อ๋อครับครับพี่
ฉ่ำฝ่าป่ะ
ครับครับใช่ใช่ อืมอย่างนี้ เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกอันนี้เป็นภัยกระซิบนะไม่ยืนยันข้อเท็จจริง จำคดีของคุณหมอคนสวยกับคุณอัจฉริยะได้ไหม
ได้ครับจำได้ครับพี่
แล้วก็ คุณมนตรีฟ้องคุณหมอคนสวย
อืม
ที่ทีแรกคุณหมอคนสวยฟ้อง3คนถูกต้องไหม
ครับครับใช่
ฟ้ องคุณมนตรีฟ้องเอกบ้านสร้าง
ครับที่ฟ้องผิดคน
เอกบ้านสร้างฟ้องผิดคน
ครับใช่
นะครับบางแจ็คบอกว่าพวกเราจะถูกฟ้องด้วยหรือเปล่าอุ๊ยกลัวจังเลย นะครับ เสร็จแล้วก็คือคุณมนตรีเองเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอกบ้านสร้างนี่ฟ้องผิดตัวคุณเอกบ้านสร้างฟ้องกลับ
ครับ
ส่วนคุณมนตรีเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้อง จบไปแล้ว
จบไปแล้วปิดไปแล้ว
นี่ก็ฟ้องกลับ
อืม
ตอนนี้เขามีการเจรจาเหมือนกับว่า ทางฝ่ายนู้นทางฝ่ายคุณหมอคนสวยเนี่ยมาเจรจากับคุณหมอธวัชชัยไม่ใช่คุณหมอธวัชชัยคุณอัด
พี่อาจแชร์อืม
ว่า ให้มันจบกันไปเดี๋ยวเขาจะถอนฟ้องคุณอัจฉริยะแล้วให้คุณอัจฉริยะถอนฟ้องสองคนนั้น
อ่า อืม
ให้สองคนนั้นอะถอนฟ้องคุณหมอ
ครับ
รู้เปล่าว่าเขาบอกว่าไง
เขาว่าไงพี่
เก่งจริงมึงฟ้องมากูไม่สน
<laughs>
เพราะอะไรครับ เพราะคุณหมอคนสวยฟ้องคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะใช้อำนาจศาลในการเรียกเอกสารในการต่อสู้คดีทั้งหมด ว่าคุณอัจฉริยะไม่ได้หมิ่นประมาทคุณหมอคนสวยประเด็นไหนบ้าง
ครับ อืม
เท่ากับหลักฐานของคุณหมอคนสวยจะโดนศาลเรียกมาพิจารณาทั้งหมด
อื
ว่าคุณอัจฉริยะไม่ได้ประมาทไม่ได้หมิ่นประมาท
ม ไม่ได้ไม่หมิ่นประมาทอืม
เหมือนกับที่21ตำรวจโดนคุณอัจฉริยะ
อืม
เรียกเอกสารหลักฐานต่างๆแล้วมาพิสูจน์ว่าไม่มีการตกเรือ คนบนเรือจากที่ตำรวจบอกมี6คนมันมีแค่5คน
อ่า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 
หลักการเดียวกันครับเหมือนกัน
เอออ่าอ่า
ถ้าพวกเราโดนฟ้องหมิ่นประมาทสมมติผมโดนฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ ครับ
เขาฟ้องหมิ่นประมาทในประเด็นไหนในประเด็นที่เราพูดทั้งหมดกูก็เรียกหลักฐานทั้งหมดเข้าศาลเหมือนกันสู้ว่ากูไม่ได้หมิ่นประมาท
เราสู้ไปให้ชี้แจงไปเลยว่าเจตนาเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ได้มี
ถูกต้องไหมแต่
อ่า
หลักฐานทั้งหมดที่มึงปกปิดเอาไว้หลักฐานทั้งหมดที่มึงนี่มึงต้องเอาออกมา
ก็เลื้อมาสิก็มาพูดมาสิก็เอาอธิบายมาสิ แจ้งมาเข้าใจ เข้าใจแล้ว แบบนี้นี่เอง รู้เรื่อง
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องแต่ชัดเจนหน่อยหนูก็เพราะว่า หนู เพราะว่าหนูคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าหนูก็ ว่าจะทักไปถามพี่เอกราชไหมก็พี่นี่แหละเพราะว่า หนูวันศุกร์หนูไปคนดังนั่งเคลียร์นะวันศุกร์เขาเชิญหนูไปคนดังนั่งเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของนี่แหละที่ว่าจะตัดสินกลุ่มสี่คนนี้สี่ท่านทั้งหลายนี่ครับผมนะ สี่กุมารเนี่ยเขาจะไป ออกไปให้ศาลตัดสิน
ใครบ้าง
ก็จะพูดถึงเรื่อง
ไปใครบ้าง
ก็เลย ก็เนี่ยครับก็เลยนั่งคิดอยู่กูจะไปพูดอะไรวะเนี่ย ก็เลยอ๋อโอเคเลยปรึกษาพี่ดีกว่า
ก็คือง่ายๆคือให้เขาถามมาแล้วก็ตอบตามความเห็นเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา
ครับ อ่ะครับ
แค่นั้นเองแต่ย้ำเลยบอกว่าคดีวันที่23ไม่เกี่ยวกับคดีอื่นๆ
ไม่เกี่ยวแล้วในตรงนี้หนูเข้าใจละโอเคหนูเข้าใจแจ่มแจ้งละโอเคขอบคุณมากๆเลย
ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าตอนนี้มันมีความพยายามโยงนะครับโดยนักกฎหมายบางคนเนี่ย
ครับผม
ว่าคดีนี้เกี่ยวกัน
อืม อืม
มีการตั้งคำถามว่า DSI อ่ะนะครับทำมาต้อง3 เดือนแล้วไหนละหลักฐานฆาตกรรม
หนูเข้าใจ
ไหนละ ที่จะรื้อคดีได้
เออหนูรู้
ไหนละศาลจังหวัดพนมเขาจะตัดสินแล้วได้ประโยชน์อะไร
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกับอืม
ทั้งที่ คนนี้เป็นนักกฎหมายแท้ๆแต่กำลังบิดเบือนข้อมูลหรือเปล่า กำลัง
กำลัง เขาแค่กำลังอยากจะเห็น หลักฐานอะไรก็ไม่รู้หนูเห็นเพราะทุกคนอ่ะคนที่ไม่เชื่อนะครับในเรื่องของทีมค้นหา ค้นหาความจริงเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องถามอยู่ตลอดเวลาว่าไหนล่ะหลักฐานไหนล่ะอย่างนั้นไหนล่ะว่าอย่างนี้ไหนว่ามีหลักฐานเด็ดท้าทายพี่อัดบ้างท้าทายอาจารย์ปานเทพบ้างท้าทายพี่เอกราชบ้างหลายอย่างไปหมดเลยก็คำเดียวเลยก็คือไหนล่ะไหนไหนอยู่นั่นแหละ
แล้วคำถามคือแล้ว
ซึ่ง
ต้องเอามาโชว์ให้พวกเขาดูหรือเอาไว้โชว์ที่ศาล
ก็ต้องให้ดูในศาลนี่จะไปโชว์เอามาให้พวกมึงดูทำไมเออ
ก็ไม่ต้องกลัว วันที่ไออะไรภาพเวลา 21.56 ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันไม่ต้องมานั่งอะไรเห็นป่ะตอนนี้คุณเอกราช ไม่สนใจเพราะอะไรอยู่ในขบวนการแล้วร
ใช่
อพิสูจน์กันในศาลเพราะอะไรครับตอนนี้
ใช่
สมมุติตอนนี้นะครับสมมุติออกมา
ครับ
DSI ออกมาแถลงข่าวเลย มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง1 2 3 4แถลงข่าวเลยเต็มเลย แถลงข่าวมาว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อจริง 100% ถามว่าฝั่งนู้นจะเชื่อไหม
เขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
ถูกต้องไหม
เขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่าก็จะถ่ายเองกับมือ
ถูกต้องไหมฉันถ่ายเองกับมือนะ DSI พวกเดียวกันพวกเดียวกับอัจฉริยะไอสถาบันต่างๆมันก็รับเงินอย่างคุณเห็นปะข้ออ้างเพราะฉะนั้นวันนี้
เออ ก็อ้างไปเรื่อย
ไม่ต้องออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวออกไปพิสูจน์ในศาล แล้วอะไรเป็นเดิม่พันหรือเปล่าไม่เอาเงินเดิมพัน
ใช ไม่เอาไม่เอา
เดิมพันเอาคุกไปเดิมพัน
เอาตัดเออใช่เอาแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วเรื่องของ DSI จะรับเป็นคดีพิเศษเมื่อไหร่ก็เห็นเขาบอกว่าเดือนพฤษภาแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ว่าจะรับเป็นคดีพิเศษ
ไม่มีทางเป็นเดือนพฤษภาฟันธง
ขยับไปอีกเหรอ
ไม่ได้ขยับเลย มันไม่มีเดือนที่พฤษภามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใครเป็นคนบอกเดือนพฤษภา
หนูเคยได้ยินมาว่ามันจะมีคนตั้งแต่ตอนที่เริ่มอ๋อไม่ตั้งแต่วันที่ ทดลองตกเรือไอ้ที่ว่าไอ้นี่นะครับที่ใช้คลื่นโซน่าอะไรอ่ะ ในตอนนั้นนะที่หนูไปเจอพวกพี่เอกราชครั้งแรกนะแล้วทางDSIนักข่าวก็ถามว่าจะรับเป็นคดีพิเศษเขาบอกว่าอาจจะประมาณเดือนพฤษภาคมอาจจะได้รับเป็นคดีพิเศษในเรื่องของคดีของแตงโมทุกคนก็เลยรอลุ้นว่าจะได้เป็นคดีพิเศษ เดือนพฤษภานี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยก็คือเป็นคำถามที่ DSI เขาให้สัมภาษณ์เราลองฟังการให้สัมภาษณ์ดีๆของ DSI อันดับแรก DSI รับเป็นเลขสืบสวนวันที่ 20 มกราคม 2568 ใช่หรือไม่
ครับ
หลังจากนั้น DSI บอกขอเวลา 6 เดือน
อืม
ขอเวลา 6 เดือนลองนับ6 เดือนคืออะไร
6 เดือนก็น่าจะมิถุนาไหม
กุมภา
อันนั้นเป็นกุมภาครับอืม
มีนา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา
เดือน 7อืม
นี่คือ 6 เดือน
อ๋อเดือน
ของ DSI นี่คือ 6 เดือนของ DSI แต่ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้เดือนพฤษภาอย่าลืมวันที่23พฤษภา
ครับ
ศาลจะพึ่ง ตัดสิน
ครับ
เมื่อศาลตัดสินแล้วอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณ7 วัน ฝ่าจะคัด สำนวนของสำเนา
สำนวนสำนักที่
มาได้
มาครับ
หลังจากนั้นเมื่อได้สำนวนมาทั้งหมดอย่าลืมว่าสำนวนคดีนี้เยอะมาก DSI ก็ต้องมาทำการตรวจสอบทั้งหมดว่ามีการบิดเบือนตรงไหนหรือเปล่ามีการสร้างข้อมูลเท็จตรงไหนหรือเปล่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จอะไรหรือเปล่าเพื่อเอาประกอบในการขอเป็นคดีพิเศษ
อืมนึกออก
คิดว่าเดือนพฤษภาทันไหม
ไม่ทัน
มิถุนายังไม่แน่ใจเลยว่าจะทันหรือไม่ทัน
เพราะนี่ปลายเดือนแล้วนะจะปลายเดือนแล้วนะ
ก็วันที่20ถูกป่ะวันที่
ถูกหลังที่3แล้วนับไปอีก7 วันก็ปลายเดือนพอดีก็นับ
เดือนพอดี
วันสิ้นเดือนพอดีก็เป็นมิถุนา
สิ้นเดือนเพิ่งจะได้เอกสารมา
อ่าอ่า
แล้วต้องทำการตรวจสอบอีกนะครับว่ามีข้างในนั้นอ่ะมีการกระทำความผิดหรือเปล่ามีการบิดเบือนหรือเปล่านะครับเพื่อจะอะไรครับอย่าลืมนะครับการขอเป็นคดีพิเศษเราต้องทำความเข้าใจก่อนไม่ใช่ว่าจู่ๆเฮ้ยเป็นคดีแบบนี้เราขอเป็นคดีพิเศษเลยไม่ได้มันต้องเอาหลักฐานในการรวบรวมทั้งหมดว่าที่ไปสืบมาน่ะมันมีการกระทำความผิดตรงไหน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 เข้าบัญชีแนบท้ายหรือไม่ถ้าเข้าบัญชีแนบท้ายก็ให้อธิบดี
อ่า อ่า
DSI เซ็นได้เลยถ้าเข้าบัญชีแนบ
อ่า
แต่ถ้าไม่เข้าบัญชีแนบท้ายแล้วอยากให้เป็นคดีพิเศษก็ต้องส่งกพ.ให้กพ.พิจารณาโดยพิจารณาตามเอกสารหลักฐานที่ส่งไป
เออ อ่า อืม
เพราะฉะนั้นพฤษภาไม่เป็นทางทันและผมก็ไม่เคยพูดว่าพฤษภา
โอเคเข้าใจละโอเค
และผมเชื่อว่าที่ช่องผมทุกคนเนี่ยที่มาฟังผมตั้งแต่ต้นเขาก็รู้ว่าไม่ใช่พฤษภา
อืม
เพราะมันเป็นไปไม่ได้พฤษภาวันที่23ตัดสินแล้วต้องรอสำนวนนี้โอ้โหมันต้องใช้ระยะเวลาในการไอ้นี่ทั้งหมดแต่คำถามคือมันจะเร็ว มันจะเร็วกว่าอย่างอื่นเหตุผลเพราะอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า DSI เนี่ยกำลังสืบสวน สอบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตอนนี้เขามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีการเกิดอะไรขึ้นเช่นหลักฐานของ GPS หลักฐานข้อมูลต่างๆเพียงแค่เอามาเทียบดูว่าไอ้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงกับในสำนวนไหม
อืม อืม อืม
เช่นเวลา 22.34.10 ตำรวจบอกว่าตรงเนี้ยมันตก
อืม ตก
แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้ตก
อืมเราใช้ชีวิตปกติทั่วไปเหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไป
ใช่
อ๋อพี่บล็อกเขาไปเหรอเขาถึงเลยเขาก็เลยไม่ได้มาเขาก็เลยไม่ได้เข้าไปหาพี่
ไม่ได้บล็อกครับแต่ว่าเขาเข้ามาเขามาถ้าเกิดเขาเข้ามาปุ๊บแล้วเขาพิมพ์ปุ๊บผมก็ปิดไม่ให้คอมเมนต์ครับ
อ๋อแบบนี้อ๋อ เพราะหนูเองหนูก็ไม่เคยบล็อกใครใครอยากจะเข้ามาดูใครอยากอะไรเงี้ยได้หมดหนูก็เปิดเสรีหมดอ๋อ
คืออย่างนี้เข้าใจว่าบางแจ๊กอะ
ครับพี่หนุ่ม
กับผมว่าจุดยืนคนละอย่างกันอย่างกับผมเนี่ยคือเราต้องบอกก่อนสมมตินะครับว่าวันนี้สมมติ มีใครก็ไม่รู้ account หนึ่งขึ้นมา แล้วเม้นเรื่องไร้สาระแล้วเราต้องมาตอบเรื่องไร้สาระนั้นน่ะแทนที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปอัปเดตเรื่องนู้นไปอัปเดตเรื่องนี้อัปเดตเรื่องที่มีประโยชน์
ครับพี่ ครับ ครับพี่
ดีกว่าไหมที่จะต้องมาเสียเวลาตอบมันเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้
ใช่ ถูกต้อง
ตอบมันไปก็เท่านั้น
อืมอืม
ตอบมันไปก็เท่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์และที่สำคัญคือคนที่ฟังอยู่ในช่องเรา FC ในช่องเราเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อีกต่างหาก
อ่าใช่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 
ถูกต้องไหมแทนที่เขาจะรู้เรื่องราวนู้นเรื่องราวนี้ก็ต้องมาขัดอยู่ตรงเนี้ยไอเนี่ยมันนี่แหละคือจุดประสงค์ของพวกมันก็คือเรากำลังเล่าเพื่อให้ทุกคนอัปเดตความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆขึ้นมันขัดมาเพื่อให้ สะดุด
ใช่เข้าใจเพื่อใช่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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจเออ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับผม
ครับผม โอเควันนี้นะครับผมวันนี้ก็ได้รับข้อมูลเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปสีสันนะครับผมคาดว่าหลายคนอาจจะฟังแล้วเข้าใจนะครับผมก็รอแล้วกันนะครับผมวันที่21นี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ21นี้เทปของแตงโมนะครับเทปที่มีแอนนามีฮิปโปนะครับใน
หรือ 21หรือ22
21หรือ22 21สิหนูฟัง20คนอวดผีนะ
คนอวดผีเขาบอก22
อ่ะใครบอกหนู21วะอ่ะ21เนี่ยเห็นป่ะทุกคนก็บอก21หมดพุธที่21เนี่ย
อ้าว
อ่ะสรุป21หรือ22เธอ21แต่ว่าทุกคนบอก21บางคนบอก22สรุป21หรือ22
เอา21
พุธที่21นะฮะพุธที่21นะเวลาน่าจะประมาณ4 ทุ่มผมว่านะ21ทุกคนบอก21หมดเลยนะครับอ่ะโอเค รอดูแล้วกันนะทุกคนผมว่านะเทปเนี้ย1 ชั่วโมงหนูว่านะยอดน่าจะไปถึงล้านวิวเลยทีเดียว
1 ชั่วโมงยอดถึงล้านวิว
ผมว่าคนเนี่ยรอดูเทปนี้เยอะเหมือนกัน
ทำไมถึงรอดูเทปนี้ลองบอกให้ฟัง
ทุกคนอยากรู้ครับว่าไอ้สิ่งที่มันถูกระงับออกไปเนี่ยมันก่อนหน้านี้คนน่ะเข้าใจว่าก่อนหน้านี้คนเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าพี่ริวน่ะไปได้ยินอะไรที่แตงสื่อสารกับแตงโมแล้วเกี่ยวกับคดีหรือเปล่าหรือรู้ว่าใครทำเขาหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าพอคุณริวมาออกรายการ ของพี่ก๊อฟเบญจพลนะก็มาพูดบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วที่ถูกระงับออกอากาศเป็นเพราะว่าคุณแม่นะคุณแม่ ไม่ให้เทปนี้ออกอากาศเพราะว่าเป็นการหากินกับคนตายอะไรแบบนี้ก็เลยถูกระงับออกไปแต่ตอนนี้น่าจะมีการไปพูดคุยอะไรสักอย่างแล้วแหละกับคุณแม่ก็เลยได้เทปนี้ก็เลยได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ใช่นะน่าจะมีการพูดคุยกันแหละนะว่าทุกคนอยากจะดูเทปนี้เพื่อให้หายข้องใจคนก็เลยรอติดตามผมเชื่อว่าคนหลายๆคนรอติดตามนะ21เสร็จปุ๊บรอ23ต่อเลยผมว่าเรื่องคดีของโมนะดีแล้วแหละที่เอามาออกอากาศคดีของโมเรื่องของโมจะไม่ได้ไม่เงียบแบบนี้นะครับผมรอติดตามแล้วกันนะครับ โอเคพี่เอกวันนี้ขอบคุณมากเลยนะสำหรับข้อมูลหลายๆอย่างครับพี่เอกสวัสดีครับ
โอเค ได้ครับได้ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ